เอาละยังไงเมอรินโรกองกลางของไฟรส์บวกกำลังโผล่ขึ้นมาเป็นเป้าหมายใหม่สำหรับหน้าของคริสตัลพาเลซ ลิเวอร์พูลและก็นิวคาสเซิลในช่วงซัมเมอร์นี้ เอาละยังไงอดีตหัวหน้าเปาเป่าชี้ฟานไดค์ควรจะโดนใบแดงมากกว่านี้นะ ในที่สุดแล้วโมซาลาห์ก็จ่อเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลแฟนหงส์เขตทั้งโลกเลยในขณะนี้ บอกได้เลยว่ายิ่งนักรบโรมันนูเยสโพสต์คลิป เอ ไอ เชิงปลุกใจสู้ในขณะนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เอาละยังไงเมื่อเมอรินโรกองกลางดาวรุ่งของไฟชบวกกำลังตกเป็นที่จับตามองของหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยเฉพาะคริสตัลพาเลซ ลิเวอร์พูลและก็นิวคาสเซิลซึ่งต่างก็กำลังมองหาโอกาสในการที่จะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้โรวัย สิบเอ็ด ปีถือเป็นหนึ่งในกองกลางสาย box to box ที่น่าจับตามองในศึกบุนเดสลีกาโดยสไตล์การเล่นที่ครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นการอ่านเกมการเชื่อมบอลระหว่างแผงหลังกับเกมรุกรวมไปถึงความสามารถในการเติมเกมและก็ยิงไกล ซึ่งก็บอกได้เลยนะว่าสร้างความประทับใจให้กับแมวมองจากหลายทีมในอังกฤษโดยคริสตัลพาเลซต้องการเสริมแดนกลางเพื่อจะเพิ่มมิติในการเล่นหลังมีแนวโน้มว่าอาจจะต้องเสียผู้เล่นหลักอย่างเช่นไอเบเรซี่เอลเช่หรือว่าเช็คดูโกเร่ตลาดนักเตะในครั้งนี้ส่วนลิเวอร์พูลเองภายใต้การวางแผนการเปลี่ยนแปลงทีมในยุคของเจเกนครอฟกำลังมองหากองกลางสายพลังที่สามารถจะพัฒนาได้ในระยะยาวโดยเฉพาะผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในลีกใหญ่และก็ยังอายุน้อยส่วนด้านนิวคาสเซิลเองก็แสดงความสนใจในตัวของโบรอย่างชัดเจนโดยหวังว่าเขาอาจจะเข้ามาเป็นกระสำรองที่ดีเยี่ยมให้กับบรูโน่ กิมาไรช์หรือว่าโจวิร็อกในกรณีที่มีการหมุนเวียนผู้เล่นเพื่อที่จะรับมือกับโปรแกรมการแข่งขันที่หนักขึ้นไปอีกโดยไฟบวกเองยังคงไม่ได้แสดงท่าทีชัดเจนเกี่ยวกับการปล่อยตัวโรแต่ว่าคาดการณ์กันว่าหากว่ามีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามาพวกเขาอาจจะพิจารณาโดยมีการรายงานข่าวว่าค่าตัวของเขาน่าจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณราว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านยูโรและอาจจะพุ่งสูงขึ้นไปอีกหากมีการแข่งขันระหว่างหลายสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้โดยการย้ายมาในพรีเมียร์ลีกอาจจะเป็นก้าวสำคัญของโปรและโดยศักยภาพที่มีเขาอาจจะกลายเป็นดีลที่สุดคุ้มสำหรับทีมที่กล้าจะคว้าตัวเขาไปร่วมทัพก่อนใครก็เป็นได้ เอาละยังไงเมื่ออันนี้คีธแฮกกอชนะฮะอดีตหัวหน้าผู้ตัดสินของพรีเมียร์ลีกเชื่อว่าเฟอร์จิล ฟานไดค์กองหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลควรที่จะโดนใบแดงมากกว่านี้ในสองฤดูกาลหลังจากหลายพฤติกรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่าในสนามซึ่งงานนี้แฮกกอชเนี่ยมองว่ากองหลังชาวดัชเองรอดพ้นจากใบแดงหลายใบแล้วในสองฤดูกาลหลังสุดและตอนนี้เขาควรได้รับโทษแบนจากเหตุการณ์หลายครั้งหนึ่งในเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นตอนที่ฟูแล่มเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่อเขาจับซันเดอร์เบอร์เก้ฟาดแขนซึ่งเป็นสิ่งที่เขาทำหลายครั้งในฤดูกาลนี้เช่นกันกับทางด้านของไคส์ฮาเวิร์ดของอาร์เซนอลเมื่อเดือนธันวาคม ในการพูดคุยกับ เดอะเทเลกราฟ แฮกก็เชื่อว่าการสนทนาระหว่างกัปตันทีมลิเวอร์พูลและผู้ตัดสินก่อนเกมอาจจะมีบทบาทสำคัญในการทำให้เขาหลีกเลี่ยงการถูกแบนได้ สิ่งหนึ่งที่เขาต้องตัดสินใจและเข้าใจก็คือหนึ่งชั่วโมงก่อนเกมที่จะเริ่มในการเฟอร์จิล ฟานไดค์จะเข้าไปในห้องแต่งตัวของผู้ตัดสินในขณะนี้และก็พร้อมกับผู้จัดการทีมและก็ได้รับการแนะนำตัวจากนั้นเขาจะถูกมองว่าเป็นตัวกลางระหว่างผู้ตัดสินและก็ผู้เล่นในแง่ของพฤติกรรมผมแค่สงสัยนะว่าการสนทนาระหว่างผู้ตัดสินกับฟานไดค์นั้นเป็นมิตรกันดีหรือไม่และผู้ตัดสินกำลังตกอยู่ในกับดักแต่ว่าสำหรับผมแล้วไม่มีข้อสงสัยเลยว่าผู้เล่นคนนี้กลายเป็นผู้กระทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า และผู้ตัดสินการแข่งขันล้มเหลวในการใช้มาตรการในการลงโทษที่เหมาะสมฟานไดค์ได้รับใบเหลืองห้าครั้งกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้แต่เขาก็รอดพ้นจากการโดนใบแดงได้แม้ว่าเขาจะเหวี่ยงแขนและเข้าปะทะไหล่กับกันอย่างน่ากังขาก็ตามทีคำกล่าวของแฮกกอสที่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างกองหลังกับผู้ตัดสินทำให้เขาถูกไล่ออกนั้นดูรุนแรงจนเกินไปแต่หากเขายังคงสร้างช่วงเวลาที่น่ากังขาต่อไปเรื่องราวนี้อาจจะเปลี่ยนไปและแฟนๆอาจจะมองกองหลังตำนานคนนี้ในมุมมองที่ต่างออกไปในครั้งนี้ก็เป็นได้ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยนะว่าทางด้านของทางฝั่ง แฟนลิเวอร์พูลเฮนะครับเมื่อ Mohamed Salah ใกล้จะบรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญากับหงส์แดงลิเวอร์พูลเต็มทีแล้วขณะที่ฟานไดค์ก็มีแนวโน้มดีเช่นเดียวกันด้านฟาบิชิโอ โรมาโน่และก็พอล จอยคอนเฟิร์มตรงกันเหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายในครั้งนี้เท่านั้นถือเป็นข่าวดีที่เราสาวกเดอะคอปรอคอยมานานเพราะว่าล่าสุดนั้นฟาบิชิโอ โรมาโน่รวมถึงพอล จอยส์ต่างก็คอนเฟิร์มในทิศทางเดียวกันแล้วว่าโมซาลาห์กับฟานไดจ์จ่อเต็มทีที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางของฝั่งลิเวอร์พูลโดยโมซาลาห์ยอดปีกชาวยิงชาวอียิปต์ของลิเวอร์พูลนั้นใกล้ที่จะตกลงเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดเต็มทีตามการรายงานจากฟาบิชิโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่น่าเชื่อถือได้เมื่อวันพุธที่เก้าเมษายนที่ผ่านมาโดยโรมาโน่เองยืนยันเรื่องดังกล่าวผ่าน ทวิตเตอร์ โดยระบุบอกว่าการเจรจาตอนนี้ระหว่างลิเวอร์พูลกับซาลาห์นั้นอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วส่วนในรายของเฟอร์จิล ฟานไดค์เซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมชาวดัชก็มีแนวโน้มที่ดีเช่นกันโดยสโมสรมีความมั่นใจว่าทั้งสองจะอยู่กับทีมต่อแต่ว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็กขวาจอมบุกสถานการณ์ยังคงเหมือนเดิม โดยกำลังจะย้ายไปที่เรอัลมาดริดในครั้งนี้นอกจากนี้แล้วพอจอยอีกหนึ่งเหยี่ยวข่าวที่รู้เรื่องในวงในของหงส์แดงลิเวอร์พูลก็คอนเฟิร์มข่าวนี้เช่นกันโดยระบุผ่านทวิตเตอร์บอกว่าทั้งซาร่าและฟานไดค์ต่างใกล้ที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้ เอาละยังไงดาร์วิน นูนเญซหัวหอกลิเวอร์พูลโพสต์คลิปแบบว่าใช้ เอ ไอ ตัดต่อตนเองให้เป็นนักรบโรมันพร้อมโพสต์ข้อความเชิงสร้างความฮึกเหิมให้กับตนเองนะโดยการนี้ดาร์วิน นูนเญซนะผมก็กองหน้าของฝั่งลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโพสต์คลิปที่ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ นะฮะตัดต่อให้ตัวเองเป็นเหมือนนักรบโรมันดาวเตะชาวอุรุกวัยมีผลงานโดยรวมที่ไม่น่าประทับใจเท่าที่ควรนักโดยที่ฤดูกาลนี้เขาเพิ่งทำได้เพียงแค่เจ็ดประตูจากการลงเล่นสี่สิบสองนัดในทุกรายการจนทำให้เจ้าตัวโดนตำหนิอย่างหนักตลอดช่วงที่ผ่านมาโดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งล่าสุดนูเยสก็โพสต์คลิปให้ที่ใช้ที่ให้ เอ ไอ ตัดต่อเอาจังหวะการเล่นของเขาไปรวมเข้ากับการตกแต่งแต่งกายของนักรบโรมันพร้อมกับพิมพ์ข้อความในโพสต์บอกว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่เรื่องที่ว่าผมล้มไปกี่ครั้งแต่ที่แน่ๆเรื่องที่ว่าผมลุกขึ้นมาได้กี่ครั้งต่างหากโพสต์ดังกล่าวมีแฟนบอลเข้าไปแสดงความเห็นหลายแบบอย่างเช่นถูกแล้วนี่มัน account ที่จริงๆและเป็น account ของแฟนบอลหรือเปล่าไหมดาวินเจอการใช้ เอ ไอ แล้วเลสเตอร์เจอดีแน่ เตรียมดูเขาทำแฮตทริกได้เลยและนายแค่ใช้คลิปตามปกตินายก็ได้นี่แล้วทำไมต้องทำให้ดูเหมือนเป็นการใช้ เอ ไอ ด้วยเป็นต้นในครั้งนี้ เอาละยังไงงานนี้เรามาดูรายละเอียดกลางดึกของคืนวันพุธที่ผ่านมามีข่าวดีสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนที่มีการรายงานข่าวพร้อมกันจากทุกสำนักงานใหญ่จากอินฟลูเอนเซอร์ด้านการย้ายทีมระบุว่าโมรวมถึงเฟอร์จิล ฟานไดค์ใกล้จะบรรลุข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่โดยคาดว่าทั้งคู่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ที่มีระยะเวลากว่าสองปีในเร็ววันนี้หากเรื่องนี้เป็นความจริงก็จะเป็นการปิดฉากมหากาพย์การเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่ที่ยืดเยื้อมานานตั้งแต่ต้นฤดูกาลลงด้วยดีและก็ถือว่าเป็นข่าวเชิงบวกที่เชื่อว่าส่งอิทธิพลต่อความรู้สึกและก็บรรยากาศภายในทีมรวมไปถึงแฟนฟุตบอลหลังเผชิญความสั่นคลอนทางความรู้สึกความพ่ายแพ้ต่อฟูแล่มเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาจนกระทั่งกระทบนะฮะเล็กน้อยต่อโอกาสในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้อย่างไรก็ตามในข่าวดีที่เกิดขึ้นคำถามน่าสนใจก็คือการที่ลิเวอร์พูลตัดสินใจไปต่อกับทางด้านของซาร่าในวัย สามสิบสอง ปีและฟานไดค์ในวัย สามสิบสี่ ปีซึ่งก็เป็นสองผู้เล่นที่ฟอร์มการเล่นเริ่ม drop ลงไปอย่างน่าใจหายในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานั่นเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วใช่หรือไม่มันเป็นการตัดสินใจที่ใช้เหตุและก็ผลหรือความรู้สึกมากกว่ากันไหมซึ่งข่าวเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ของซาร่าและฟานไดค์นั้นถูกรายงานในช่วงกลางดึกของคืนวันพุธที่ผ่านมา โดยสำนักงานข่าวใหญ่ระดับคุณภาพอย่าง The Times และก็ The Atlantic รวมไปถึง Fabrizio Romano ผู้สื่อข่าวคนดังที่เป็นหมายเลขหนึ่งของด้านการข่าวการย้ายทีมจากการรายงานไปทิศทางเดียวกันโดยโมซาลาห์เตรียมจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลสักทีนะฮะภายหลังจากที่พูดคุยเรื่องนี้มาอย่างยาวนานหลายเดือนซึ่งขณะนี้กระบวนการการเจรจาเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วเหลือเพียงแค่รายละเอียดปลีกย่อยอีกเพียงเล็กน้อยที่หากพูดคุยกันจบก็พร้อมที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้เพิ่มเติมทันที และข่าวที่คุณในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกครับ